สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีตัดรองทรงนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนให้ได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาถูกใจลูกค้านะครับ มาชมกันนะครับทำมือเบาๆนะครับ ดูวิธีวางหวีนะครับ ดูท่าจับหวีวางหวีเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ เป็นรองทรงกลางนะครับ รองทรงยาวนะครับ ผมด้านบนจะเป็นผมยาวนะครับ หวีเซตได้เซตปัดเสยปัดข้าง เซตคอมมาได้หมดนะครับ เป็นรองทรงยาว เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ เทคนิคการตัดนะครับ ถ้าวางหวีเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ การสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วจะจบที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขอบล่างนะครับ ผมก็จะนวลเนียนนะครับ ดูวิธีวางหวีเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ แต่ละอย่างแต่ละท่านะครับ ที่อาจารย์วันดีใช้นะครับ เป็นวิธีที่ทำให้งานเราง่ายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ปกติอาจารย์วันดีจะพานักเรียนออกไปฝึกงานตัดผมฟรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ นักเรียนต่างจังหวัดมีที่พักให้ฟรีนะครับ มาชมกันนะครับ วิธีตัดนะครับ เป็นรองทรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็จะกันจรนะครับ ข้างล่างตัดที่ ศูนย์จุดห้า ไว้เวลากันจรก็จะเป็นจรเงาๆนะครับ ปัตเตอร์เลียนกันขอบอาจารย์วันดีแนะนำใช้ปัตเตอร์เลียนที่แต่งฟันชิดแล้วนะครับ ถ้าเราตัด ศูนย์จุดห้า แล้วถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนไม่ได้แต่งฟันชิดจะกันเห็นรอยกันไม่ชัดนะครับ แต่ต้องวางมือเบาๆนะครับ ปัตเตอร์เลียนที่แต่งฟันแล้วถ้าไม่งั้นลูกค้าจะเจ็บนะครับ เวลาไปอาบน้ำจะแสบนะครับ นะทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยก็จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ